เราจะส่งเสริมคนในท้องถิ่นไทย ให้มีชีวิตที่ดีกว่าวันนี้ มีอนาคตที่ดี มีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไป วิสัยทัศน์ ธ.ก.ส. เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน มุ่งสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบท
การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
ขอเชิญชวนใช้บริการเช่าตู้นิรภัยธนาคารที่สาขาบางเขน ธนาคารพร้อมดูแลทรัพย์สินที่มีความสำคัญของท่าน ภายใต้ระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน ธนาคารขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเช่าตู้นิรภัย ใช้บริการด้วยค่าธรรมเนียมรายปีที่พิเศษสุดๆ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาบางเขน เบอร์แวน 8260 8267 และ 8219
สถาบันการเงินประชาชน ศูนย์การเรียนรู้สถาบันการเงินประชาชน แนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาองค์กรการเงินชุมชนสู่สถาบันการเงินประชาชน จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่บทบาท ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส. ในฐานะธนาคารผู้ประสานงานตามพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อสถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 ที่กำหนดให้ธนาคารมีหน้าที่สนับสนุนช่วยเหลือและแนะนำการจัดตั้งสถาบันการเงินประชาชน ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ และมีการบริการทางการเงินอย่างเข้มแข็ง โดยรวบรวมความรู้ด้านพระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 ประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบสถาบันการเงินประชาชน ประกาศนายทะเบียนสถาบันการเงินประชาชน แผนการขับเคลื่อนและพัฒนาองค์กรการเงินชุมชน ตลอดจนผลการพัฒนาที่ผ่านมา สำนักสินเชื่อ กองทุนหมู่บ้าน และองค์กรการเงินชุมชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์กับองค์กรการเงินชุมชน นักพัฒนาชุมชน และผู้สนใจนำไปประยุกต์ใช้ต่อยอด ยกระดับองค์กรการเงินชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน และความมั่นคงยั่งยืนแก่เศรษฐกิจฐานรากของประเทศต่อไป จุดรับชำระค่าสินค้าและบริการ ภายใต้แผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคมที่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 135 ตอนที่ 24 เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2561 ระยะเวลาบังคับใช้ 5 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 ได้กำหนดให้มีประเด็นการปฏิรูป 5 เรื่องสำคัญบนพื้นฐานการพัฒนาประเทศตามแนวคิดสังคมคุณภาพ Social Quality โดยเรื่องที่ 4 การปฏิรูปการพัฒนาระบบสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็ง มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2562 สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ซึ่งเป็นแผนพัฒนาประเทศที่กำหนดกรอบและแนวทางการพัฒนาให้หน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วนดำเนินการเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของประเทศไทยที่ว่าประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดยุทธศาสตร์ทั้งสิ้น 6 ด้าน โดยยุทธศาสตร์ชาติด้านที่ 4 การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมมีเป้าหมายการพัฒนาที่ให้ความสำคัญกับการดึงเอาพลังของส่วนงานต่างๆ ทั้งภาคประชาชน ประชาสังคม ชุมชนท้องถิ่น มาร่วมขับเคลื่อนโดยการสนับสนุนการรวมตัวของประชาชนในการร่วมคิดร่วมทำเพื่อส่วนรวมและการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในการจัดการตนเอง ทั้งนี้ธนาคารได้กำหนดยุทธศาสตร์ที่ 6 พัฒนาศักยภาพชุมชนแบบบูรณาการเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิด BCG โดยกำหนดแผนงานขับเคลื่อนการพัฒนาองค์กรการเงินชุมชนสู่สถาบันการเงินประชาชนรองรับยุทธศาสตร์ชาติดังกล่าว
ไม่มีเลย มันคำนวณอะไรก็ไม่รู้ถึงก็บอกว่า อืม ให้มาเงี้ย มันเหลือไอ้เงินค้างมีสมมุติมีเหลืออยู่500ต้นค้างอยู่500แล้วดอก rate charge มันยังอยู่2อีก150 บาท หรือ rate charge อีกเป็นหมื่นก็ได้ที่ชาร์จ ถ้าคนไม่ดูมันจะไปตัดต้นเลย มันจะไม่เอาเงินที่500ตัด rate charge เพราะตามกฎหมายแล้วต้นมันต้องเหลือ จะให้ระบบตั้งเตือนอย่างเงี้ย คุยเมื่อกี้ก็ conference คุยกันแล้วก็น้องโนบอกให้พี่หน่อยให้ตั้งเตือนมาเลยตรงเนี้ยต้นเงินขาดหายไปแล้วนะห้ามตัดตอนตัดเงินที่เหลือห้ามเอาไปตัด ต้นเงินหมดแล้วต้องเอาไปตัดดอกเบี้ยหรือตัด rate charge ให้มันเหลือ เขาบอกทำไม่ได้เผื่อเตือนทีเดียวไม่มี ระบบไม่คุมเลยอ่ะ ตอนเนี้ยไม่มีจัดจ้างระบบไม่คุมต้องดูทุกคนนะมัน มันจะมีปัญหาที่ชำระหมดทั้งหมด อย่างเป็นค้างหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหา เวลาส่งมาเรื่อยๆ5 ปีค้างหมดหนึ่งสองมันก็ต้องตัดค้างนานสุดก่อน5 ปีนานอย่างหมื่นหมื่น50,000ไอ้หมื่นแรกเนี่ยที่ค้างไม่ส่ง มันต้องส่ง เลทชาร์จแต่ไม่
องค์กรการเงินชุมชนเป็นกลุ่มการเงินที่ประชาชนในชุมชนได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้น ทำหน้าที่เป็นเหมือนธนาคารภายในชุมชน ให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ประชาชนในชุมชนของตน จนถึงปัจจุบันมีองค์กรการเงินชุมชนในพื้นที่ทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก มีสินทรัพย์และจำนวนสมาชิกเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่องค์กรชุมชนเหล่านี้ยังไม่มีสถานะทางกฎหมาย การทำนิติกรรมต่างๆ ต้องกระทำในชื่อบุคคลหรือคณะบุคคล เมื่อต้องพึ่งพาตัวบุคคลหรือคณะบุคคลเป็นหลัก ทำให้ ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงบุคคลที่เป็นแกนนำส่งผลให้การดำเนินการขาดประสิทธิภาพ การสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรการเงินชุมชนมีศักยภาพในการดำเนินการ จนเกิดความมั่นคงทางการเงินในชุมชน อันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำภายในสังคม ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับฐานราก ภาครัฐจึงได้กำหนดกรอบทางกฎหมายเพื่อรองรับสถานภาพขององค์กรการเงินชุมชน กำหนดแนวทางการกำกับดูแล รวมถึงวางกรอบนโยบายแนวทางการดำเนินการที่ชัดเจนสำหรับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมพัฒนาองค์กรการเงินชุมชนให้เข้มแข็ง คือพระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 โดยมีเป้าหมายให้องค์กรการเงินชุมชน ยกระดับฐานะของตนเองเป็นนิติบุคคล โดยการขอจดทะเบียนเป็นสถาบันการเงินประชาชน ซึ่งประเภทองค์กรการเงินชุมชนที่สามารถยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นสถาบันการเงินประชาชนได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์และกลุ่มสัจจะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สถาบันการเงินชุมชน และวิสาหกิจชุมชนที่ให้บริการทางการเงินไม่เป็นนิติบุคคล
เออ RM เขาที่เขาแจ้งของ อะไรอะรวมสัญญาทุกรวมสัญญาเขาก็ส่งแก้ไปแล้ว ก็คงไม่มีปัญหา ใช้ตามนี้เลยอ่ะถ้าแบบพิมพ์ได้เลย
โครงสร้างของสถาบันการเงินประชาชน โครงสร้างของพระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 พระราชบัญญัติ สถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 มีทั้งหมด 81 มาตรา แบ่งเป็น 7 หมวดดังนี้ หมวด 1 คณะกรรมการพัฒนาระบบสถาบันการเงินประชาชน กำหนดให้คณะกรรมการพัฒนาระบบสถาบันการเงินประชาชนประกอบด้วย ประธาน ปลัดกระทรวงการคลัง กรรมการโดยตำแหน่ง ธปท.พช.สท บกสส พอช กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินระดับชุมชน ด้านการพัฒนาชุมชน ด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐกิจ การเงินหรือการคลัง ด้านการบัญชี ด้านการบริหารความเสี่ยงหรือการประกันภัย และด้านเทคโนโลยี เลขานุการ สสค เป็นกรรมการและเลขานุการ หมวด 2 สถาบันการเงินประชาชน ส่วนที่ 1 การจัดตั้ง การจดทะเบียนเป็นสถาบันการเงินประชาชน ส่วนที่ 2 การดำเนินการ การดำเนินงาน และการกำกับดูแลสถาบันการเงินประชาชน ส่วนที่ 3 การสนับสนุนและการประสานงาน ส่วนที่ 4 การจัดทำบัญชีและการสอบบัญชีสถาบันการเงินประชาชน หมวดที่ 3 การตรวจสอบสถาบันการเงินประชาชน ให้อำนาจนายทะเบียนในการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบสถาบันการเงินประชาชน คณะกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขของการตรวจสอบสถาบันการเงินประชาชน หมวด 4 การแก้ไขฐานะของสถาบันการเงินประชาชน กำหนดนายทะเบียนมีอำนาจสั่งให้สถาบันการเงินประชาชนดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่อง สั่งให้คณะกรรมการพ้นจากตำแหน่ง หมวด 5 การเลิกสถาบันการเงินประชาชน กำหนดหลักเกณฑ์ในการเลิกสถาบันการเงินประชาชน ในกรณีที่ถูกสั่งเลิกให้สิทธิในการอุทธรณ์ของสถาบันการเงินประชาชนต่อคณะกรรมการ หมวด 6 การชำระบัญชี กำหนดหลักเกณฑ์ในการชำระบัญชี เมื่อสถาบันการเงินประชาชนเลิกกิจการ หมวด 7 กำหนดโทษ กำหนดโทษสำหรับผู้ที่กระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้เป็นโทษทางอาญา กำหนดโทษสำหรับผู้ที่ขัดขวางผู้ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ตรวจสอบ กำหนดโทษเรื่องการเปิดเผยข้อมูล หมวด 1 คณะกรรมการพัฒนาระบบสถาบันการเงินประชาชน คณะกรรมการพัฒนาระบบสถาบันการเงินประชาชน กำหนดหลักเกณฑ์ด้านการดำเนินงาน และด้านการกำกับดูแลของสถาบันการเงินประชาชน ปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน กรรมการโดยตำแหน่ง และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการโดยตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์กรมหาชน ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนแห่งชาติ ชุมชนเมืองแห่งชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นกรรมการและเลขานุการ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินระดับชุมชน ด้านการพัฒนาชุมชน ด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐกิจการคลัง การเงินหรือการคลัง ด้านการบัญชี ด้านการบริหารความเสี่ยงหรือการประกันภัย ด้านเทคโนโลยี หน้าที่และอำนาจ เสนอแนะนโยบายในการพัฒนาสถาบันการเงินประชาชน กำหนดหลักเกณฑ์ในการดำเนินงานและกำกับดูแล วินิจฉัยอุทธรณ์คำสั่งของนายทะเบียน หมวด 2 สถาบันการเงินประชาชน นายทะเบียน สำนักเศรษฐกิจการคลัง สสค หน้าที่และอำนาจส่งเสริมช่วยเหลือกำกับดูแล ตรวจสอบสถาบันการเงินประชาชน ออกระเบียบหรือคำสั่งให้มีการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 กระทำการอื่นใดตามที่พระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชน พุทธศักราช 2562 กำหนด ส่วนที่ 1 การจัดตั้งการจดทะเบียนเป็นสถาบันการเงินประชาชน วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์แก่สมาชิกให้บริการทางการเงินแก่สมาชิก ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้คุณภาพชีวิตและสวัสดิการของสมาชิกและประชาชนในพื้นที่การดำเนินงาน องค์ประกอบของสถาบันการเงินประชาชน ทุน แสดงถึงความเป็นเจ้าของแบ่งเป็นหุ้นมูลค่าเท่ากัน โดยสมาชิกแต่ละคนต้องถือเต็มมูลค่าหุ้นอย่างน้อยคนละ1หุ้น ซึ่งเป็นหุ้นที่ต้องชำระครั้งเดียว สมาชิกต้องเป็นบุคคลธรรมดา และมีภูมิลำเนาหรือประกอบอาชีพเป็นหลักแหล่งในพื้นที่ดำเนินงานขององค์กรการเงินชุมชนนั้นเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า1 ปี นับแต่วันที่สมัครเป็นสมาชิกมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามระเบียบข้อบังคับขององค์กรการเงินชุมชน เงื่อนไขและคุณสมบัติในการยื่นจดทะเบียน 1. ได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกไม่น้อยกว่า3 ใน 4 ของสมาชิกทั้งหมด 2. มีทุนที่ชำระแล้วไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท 3. มีการจัดทำงบการเงินต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า 2 ปี นับถึงวันยื่นคำขอจดทะเบียน 4. มีกำไรต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า 2 ปี และไม่มีขาดทุนสะสมณวันยื่นคำขอจดทะเบียน 5. มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี
ถ้าโดยหลักตอนนี้ที่เขาบอกมันจะเอาไปไว้ที่
กระบวนการในการยื่นขอจดทะเบียน ประชุมสมาชิกเพื่อขอมติจดทะเบียนเป็นสถาบันการเงินประชาชนโดยรับความเห็นชอบไม่น้อยกว่า3 ใน 4 ของสมาชิกทั้งหมด 2. ที่ประชุมสมาชิกองค์กรการเงินชุมชนตั้งผู้แทนไม่น้อยกว่า 3 คนเพื่อดำเนินการยื่นขอจดทะเบียน 3. จัดทำเอกสารประกอบการขอจดทะเบียนและยื่นเอกสารขอจดทะเบียน 4. ให้ผู้มีชื่อในทะเบียนสมาชิกและหุ้นชำระหุ้นตามจำนวนที่จะถือหุ้นครบถ้วนแล้วเป็นสมาชิกนับแต่วันที่รับอนุญาตจดทะเบียน 5. นัดสมาชิกประชุมใหญ่สามัญครั้งแรกภายใน 30 วันนับแต่วันที่นายทะเบียนรับจดทะเบียนเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการของสถาบันการเงินประชาชน
มันจะมาทางเรา
เอกสารที่ใช้ยื่นขอจดทะเบียน 1. ยื่นคำขอจดทะเบียน 1. คำขอจดทะเบียน 2. สำเนารายงานการประชุมสมาชิก สำเนารายชื่อสมาชิกทั้งหมด สำเนารายชื่อสมาชิกที่เข้าประชุม ทะเบียนสมาชิกและหุ้นที่ชำระแล้วไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท พร้อมลงลายมือชื่อ 4. งบการเงิน งบดุล งบกำไรขาดทุน การจัดสรรกำไรประจำปี รายงานเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝาก Deposit Statement ย้อนหลัง 2 ปี หนังสือรับรองการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี ร่างข้อบังคับสถาบันการเงินประชาชน 7. แบบคำขอจดทะเบียน พร้อมความเห็นจากธนาคารผู้ประสานงาน ธนาคารผู้ประสานงานตรวจสอบ 1. ตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องของเอกสารประกอบการจดทะเบียน 2. รับรองความครบถ้วนถูกต้องของเอกสารประกอบการจดทะเบียน 3. ให้ความเห็นต่อนายทะเบียน ส่วนที่ 2 การดำเนินการและกำกับดูแลสถาบันการเงินประชาชน ธุรกรรมที่สถาบันการเงินประชาชนดำเนินการได้ รับฝากถอนเงิน การจ่ายสินเชื่อ การรับชำระ การโอนเงิน การเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ หรือผลตอบแทนค่าธรรมเนียมค่าบริการอื่นๆ การฝากเงิน การกู้ยืมเงินเพื่อใช้ในการดำเนินงานของสถาบันการเงินประชาชน ซื้อมีไว้ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ในกรณีที่เป็นสถานที่ดำเนินการ ได้มาจากการชำระหนี้สินหรือจากการประกันต้นเงินที่ได้กู้ยืมไป จ่ายเงินสวัสดิการจากการจัดสรรกำไร กระทำกิจการอย่างอื่นที่เกี่ยวกับการจัดการให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของสถาบันการเงินประชาชน คณะกรรมการสถาบันการเงินประชาชนมาจากการเลือกตั้งของสมาชิกประกอบด้วย ประธานกรรมการ 1 คน กรรมการอื่น 4 ถึง 14 คน ต้องมีคะแนนเสียงกึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 2 ปี อาจได้รับเลือกอีกได้ แต่ไม่เกิน 2 วาระติดต่อกัน เว้นแต่ได้รับมติจากที่ประชุมใหญ่สมาชิก โดยคะแนนเสียงต้องไม่น้อยกว่า 3 ใน มีคุณลักษณะและไม่มีลักษณะต้องห้าม มีหน้าที่รับผิดชอบงานบริการสถาบันการเงินประชาชน ค่าตอบแทนให้เป็นไปตามที่ประชุมกำหนด คุณสมบัติของคณะกรรมการสถาบันการเงินประชาชน 1. มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปี เป็นสมาชิกของสถาบันการเงินประชาชน ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย หรือไม่เป็นบุคคลล้มละลายทุจริต ไม่เคยรับโทษจำคุก โดยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ มีคุณสมบัติหรือไม่มีลักษณะต้องห้ามอื่น ตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนด สถาบันการเงินชุมชนบ้านสันใต้ ฝากถอนชำระหนี้ หน้าที่กรรมการ หน้าที่คณะกรรมการ รับผิดชอบบริหารงานสถาบันการเงินประชาชนตามกฎหมาย วัตถุประสงค์และข้อบังคับของสถาบันการเงินประชาชน รวมถึงเรื่องดังต่อไปนี้ ชำระค่าหุ้นนั้นได้ชำระกันจริง จัดให้มีและเก็บรักษาสมุดบัญชีและเอกสารที่กฎหมายกำหนดไว้ การเรียกประชุมใหญ่ของสถาบันการเงินประชาชน การประชุมใหญ่สามัญเป็นการประชุมสมาชิกปีละหนึ่งครั้งภายใน 120 วันนับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี การประชุมใหญ่คราวอื่นเรียกว่าประชุมใหญ่วิสามัญ การประชุมใหญ่สามัญสมาชิก การประชุมใหญ่สมาชิก ต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุม สมาชิกหนึ่งคนต่อหนึ่งเสียงในการลงคะแนน มติที่ประชุมให้ถือเสียงข้างมาก ถ้าคะแนนเสียงเท่ากัน ประธานการประชุมเป็นเสียงชี้ขาด เว้นแต่กรณีแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับสถาบันการเงินประชาชน และการเลือกกรรมการซึ่งพ้นตำแหน่งในวาระที่สองให้เป็นอีกวาระหนึ่ง ให้เป็นอีกหนึ่งวาระ ให้ถือคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3 ใน 4ของสมาชิกทั้งหมด การจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรองไม่น้อยกว่าร้อยละ 10ของกำไรสุทธิ กำไรที่เหลือจากหักเป็นทุนสำรอง 1. ปันผล เงินปันผลตามจำนวนที่สมาชิกถือหุ้น 2. เงินเฉลี่ยคืนตามส่วนที่สมาชิกได้กู้ยืม 3. เงินรางวัลแก่กรรมการ พนักงานลูกจ้างสถาบันการเงินประชาชนไม่เกินร้อยละของเงินปันผลที่จ่ายให้แก่สมาชิกตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนด 4. เงินอุดหนุนสวัสดิการตามที่กำหนดในข้อบังคับ 5. เงินสำรองอื่นๆ หลักเกณฑ์การกำกับดูแลสถาบันการเงินประชาชนให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่คณะกรรมการประกาศกำหนด การให้กู้และการให้เงินสินเชื่อแก่ลูกหนี้รายใหญ่ การดำรงเงินกองทุน การบริหารสินทรัพย์และการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่อง การใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของธนาคารเป็นผู้ประสานงานในการให้บริการสมาชิก
คำนวณรวมกันหรือระบบอาจจะโชว์ยอดรวมทิ้งไว้เขาคำนวณไม่ออกเขาลงทิ้งลง
ส่วนที่ 3 การสนับสนุนและประสานงาน ธนาคารผู้ประสานงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส. ออมสิน ธนาคารออมสิน หน้าที่ความรับผิดชอบของธนาคารผู้ประสาน 1. สนับสนุนช่วยเหลือแนะนำการจัดตั้งสถาบันการเงินประชาชน 2. รับคำขอจดทะเบียน จัดทำความเห็นประกอบการพิจารณา 3. จัดทำและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ การให้บริการทางการเงินของประชา ของสถาบันการเงินประชาชน 4 จัดทำและพัฒนาระบบฐานข้อมูล ระบบวิเคราะห์ตรวจสอบธุรกรรม 5 จัดทำและพัฒนาระบบบริหารจัดการความเสี่ยงและมาตรฐานการให้บริการ 6 พัฒนาศักยภาพด้านระบบการเงิน การบัญชีและศักยภาพบุคลากร 7 ติดตามผลการดำเนินงานของสถาบันการเงินประชาชน 8 ประเมินความเสี่ยงและมาตรฐานการให้บริการ 9 รายงานต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบสถาบันการเงินประชาชนและนายทะเบียน ส่วนที่ 4 การจัดทำบัญชีและการสอบบัญชี ต้องทำบัญชีตามมาตรฐานบัญชีการบัญชีที่รับรองทั่วไป ต้องเก็บรักษาบัญชีและเอกสารประกอบไม่น้อยกว่า 5 ปี นับแต่วันที่ผู้สอบบัญชีแสดงความเห็นต่องบการเงินแล้ว ต้องจัดทำงบการเงินทุกรอบบัญชี และให้ผู้ตรวจสอบบัญชีตรวจเพื่ออนุมัติในที่ประชุมใหญ่ของสถาบันการเงินประชาชนภายใน 120 วัน ต้องเสนอผลการดำเนินงานรายงานประจำปีให้ที่ประชุมใหญ่รับรองและส่งให้นายทะเบียนต่อไป ผู้ตรวจสอบบัญชีต้องเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีที่ได้รับอนุญาตซึ่งได้รับเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ หมวด 3 การตรวจสอบสถาบันการเงินประชาชน ถ้ามีเหตุอันสมควร นายทะเบียนจะแต่งตั้งผู้ตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบสถาบันการเงินประชาชน ผู้ตรวจสอบมีอำนาจที่จะเข้าไปตรวจสอบสถานที่ตั้งของสถาบันการเงินประชาชน 1. ออกคำสั่งให้กรรมการผู้จัดการลูกจ้างของสถาบันการเงินประชาชนชี้แจงข้อเท็จจริงหรือส่งเอกสารได้ 2. อายัดเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องวงเล็บซึ่งต้องไม่เกิน 60 วัน หมวด 4 การแก้ไขฐานะของสถาบันการเงินประชาชน กรณีมีข้อบกพร่องจากการดำเนินการจนทำให้เกิดความเสียหาย นายทะเบียนสามารถดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. ให้นายทะเบียนกรรมการให้คณะกรรมการสถาบันการเงินประชาชนแก้ไขข้อบกพร่องตามวิธีการและระยะเวลาที่นายทะเบียนกำหนด 2. สั่งระงับการปฏิบัติที่มีส่วนทำให้เกิดข้อบกพร่อง หรือทำให้เสื่อมเสียผลประโยชน์ให้กรรมการของสถาบันการเงินประชาชนหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว 3. ถอดถอนกรรมการสถาบันการเงินประชาชน 4. ผู้มีส่วนได้เสียสามารถอุทธรณ์คำสั่งนายทะเบียนต่อคณะกรรมการพัฒนาระบบสถาบันการเงินประชาชนได้ 5. สถาบันการเงินประชาชนที่ขาดทุนเกิน 3 ปีให้เสนอโครงการเพื่อแก้ไขฐานะทางการเงินภายใน 60